วันที่ 24 มิถุนายน 2568 เวลา 14:30 น.ตามเวลาสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งเคลเทนเวลอิฟ ดร.กุนเทอร์ บิลเลอร์ นายกเทศมนตรีเมืองบอฟฟิงเกนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งนี้อยู่บริเวณเนินเขาอีฟใกล้เมืองบอฟฟิงเกนริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำรีสทางทิศตะวันตกของหลุมอุกาบาตเนิร์ดลิงเกนรีส พิพิธภัณฑ์นี้จัดแสดงการตั้งถิ่นฐานของชาวเซลหรือชาวเชลติในช่วงยุคสำริดตอนปลายประมาณ 1,000 ปีก่อนคริสตกาลสิ่งที่พิสูจน์ว่ามีเมืองบริเวณนี้คือหลักฐานบางส่วนที่เหลืออยู่เช่นกำแพงเมืองมีวิวัฒนาการจากกำแพงดินเป็นกำแพงไม้กำแพงหินประกอบไม้และวงรอบกำแพงที่ยาวขึ้นเรื่อยๆคูน้ำและสุสานของชาวเซลสันนิษฐานว่าบริเวณเชิงเขาอีฟเคยเป็นศูนย์กลางการขนส่งที่สำคัญในภูมิภาคมีติดต่อการค้าทางไกลระหว่างแม่น้ำดานูบแม่น้ำไมล์และแม่น้ำเนคาเนื่องจากพบคูน้ำลักษณะวงกลมและวัตถุโบราณต่างๆเช่นเครื่องปั้นดินเผาเครื่องประดับและสินค้านำเข้าจากแถบเมดิเตอร์เรเนียนพื้นที่พิพิธภัณฑ์นี้มีซากหินบางส่วนที่เหลืออยู่และชุมชนชาวเซลล์จำลอง ลักษณะทางกายภาพมีผลกระทบต่อวัฒนธรรมเป็นปัจจัยที่กำหนดวัฒนธรรมเมื่อวัฒนธรรมเปลี่ยนแปลงทำให้ข้อจำกัดทางกายภาพเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นพื้นสูงปลอดภัยในการตั้งถิ่นฐาน พื้นที่อุดมสมบูรณ์ทำการเกษตรเลี้ยงสัตว์ทำให้กายภาพเดิมเปลี่ยนแปลงส่งผลเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์เมืองหินอัลมูเลเป็นหนึ่งในแหล่งธรณีวิทยาที่สำคัญในบริเวณเนิร์ดลิงเกนรีสแสดงหินชนิดต่างๆที่เกิดจากการพุ่งชนของอุกาบาตเมื่อ 15 ล้านปีก่อน การพุ่งชนของอุกาบาตในครั้งนั้นทำให้พื้นดินถูกระเบิดลึกลงไปถึงชั้นใต้ผิวดินเกิดความกดอากาศและอุณหภูมิสูงจัด ชั้นดินและหินแตกกระจายเป็นเศษเล็กและใหญ่ถูกอัดและหลอมละลายรวมกันเป็นหินสองชนิดได้แก่หินบุนเทอร์เบรกเซียหินกรวดเหลี่ยมหลากสีเหมือนเศษหินเล็กๆมุมคมสีเทาเข้มสีเทาอ่อนและสีแดงรวมตัวกันเป็นก้อน และหินชูไว้ลักษณะคล้ายหินภูเขาไฟประกอบด้วยหินแร่สีเทาที่มาจากฝุ่นหินและวัสดุหลายชนิดที่แตกละเอียดและเป็นผลึก ใช้ก่อสร้างอาคารต่างๆในพื้นที่ ปัจจุบันหินชูไว้เป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตปูนซีเมนต์คุณภาพสูงสำหรับงานฟื้นฟูอาคารอนุรักษ์ จุดเด่นสำคัญของที่นี่คือ เป็นพื้นที่ที่นักบินอวกาศของนาซาโครงการอพอลโล ใช้ฝึกภาคสนาม เพื่อเตรียมความพร้อมทางธรณีวิทยาสำหรับภารกิจไปดวงจันทร์ เพื่อฝึกใช้เครื่องมือทางธรณีวิทยา การเลือกหิน เพื่อเก็บตัวอย่างหินประเภทต่างๆ โครงการนี้ได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาภูมิภาคแห่งยุโรป เมืองหินอัลเมเลได้รับรางวัลเป็นหนึ่งในพื้นที่ทางธรณีวิทยาที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งจากพื้นที่ 100 แห่งในรัฐไบเอิร์น ความรู้ทางธรณีวิทยามีความสำคัญกับวิวัฒนาการและการดำรงชีวิตของมนุษย์ การประยุกต์ใช้ความรู้ทางธรณีวิทยาเป็นสิ่งจำเป็นที่ช่วยให้เราปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนโลก ดังนั้นการมีสำนึกรู้และมองสภาพแวดล้อมรอบตัวอย่างลึกซึ้งจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะทำให้เราเข้าใจว่าทุกการเปลี่ยนแปลงของโลกไม่ว่าจะเป็นทางธรรมชาติหรือวัฒนธรรมล้วนเชื่อมโยงกัน การกระทำเล็กๆของเราวันนี้อาจมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และชีวิตผู้คนในอนาคต การตระหนักรู้เช่นนี้จึงเป็นรากฐานของการอยู่ร่วมกัน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองบอฟฟิงเกน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี